สวัสดีครับ ผมชอวัชรพลนะครับ คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาดูรถดำยักษ์ ไซต์งานเหมืองนะครับ ก็เป็น Caterpillar ตองเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดเจ็ด อันนี้น่าจะจับคู่กันกับ Cat หกศูนย์หนึ่งห้าได้เลยนะครับ ไซส์นี้ ก็น่าจะมาจากเหมืองแม่เมาะหรือเปล่านะครับ ไซส์ big ขนาดนี้นะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็น่าจะมีที่เดียวแหละ ที่จะใช้ไซส์นี้นะครับ จอดคู่กันกับ Caterpillar เจ็ดหกเก้า ดี นะครับ เจ็ดหกเก้า ดี กับ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเทียบเท่ากันกับรถขุด ถ้าเป็นรถขุดก็จะน่าจะน่าจะประมาณสักเก้าสิบตันนะครับ ประมาณสักแปดสิบตัน อ่าพอดีกับตัวเขานะครับ ประมาณ สามเก้าศูนย์ สามแปดศูนย์ สามแปดห้า ซี ประมาณนั้นนะครับ เทียบเท่ากับสเกลรถขุดนะครับ นะครับ เอาไปยืนข้างหน้าเลย ฮะ ไม่ยืนข้างยืนกลางๆอ่ะเออยืนตรงล้อมันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เก็บภาพไปในวิดีโอนี้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวหลายหลายทีนะครับ <laughs> ครับ ใหญ่มากครับ อ่ะเดี๋ยวเอาสองคันด้วย อ่าสองคัน อ่า อ่ะเดี๋ยวเอาคันเล็กก่อน เอาคันเล็กด้วยอ่ะคันเล็กคันเดียว เพื่อนก็จะได้เห็นรายละเอียดไปด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมขอถ่ายแบบเรียวๆ อ่ะ ถ่ายให้หน่อย อยากเข้ากล้องอยากได้ภาพด้วยนะครับ กดตัวสีขาวได้เลย รับไปดีมันจะตัวน้อย ข้างหน่อย จะได้เห็นความใหญ่ของมันข้างๆ
พุ่งออก
ไปเอาโทรศัพท์มาหน่อยหน้ารถ ก็ ขอเป็นแบบเรียวๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห คือไอ้ร่องยางแต่ละล้อเนี่ย ก็ <laughs> ก็คือแบบว่า คือห่างกันเป็นคืบนะ นี่เลย ห่างกันเป็นคืบ ไอ้เหล็กตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กอ่าสำหรับ เตะดินเตะหินออกหรือเปล่าวะหินที่มันแบบว่า มันจะไป อ่าเข้าไปอยู่ในตรงกลางนะเวลามันเหยียบหินนะครับ เป็นตัวเป็นตัวเตะหินออกนะครับ เป็นหกล้อนะครับหกล้อ อันนี้ก็คือถ้ามีแค่คันนี้คันเดียวเนี่ยใหญ่มันจะใหญ่มากนะมันจะใหญ่มากๆเลย แต่พอมันมีคันนี้มันก็เลยดูเล็ก ประมาณรถดั้มหกล้อ กับรถดั้มสิบล้อนะครับไซส์มันอะไซส์เขานะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ขนาดล้อยาง อ่าสองรุ่นนี้หน่อยนะครับสองคันนี้หน่อยเป็นยังไง เขาใช้เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone อ่าไซส์ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ อาร์ สามสิบสาม นะครับ สามสิบสาม นิ้วนะครับขอบเขาสามสิบสามนิ้ว ส่วนคันใหญ่นี้อ่าเดี๋ยวนะ คันใหญ่นี้ก็น่าจะ ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ขอบ สี่สิบเก้า หรือว่า อาร์ สี่สิบเก้า นะครับนี่เลย โอ้ยสุดจัดครับ เทอร์โบลูกเบลเริ่มเลยคุณผู้ชม เครื่องยนต์ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วี สิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ วี สิบสอง พ่อแม่พี่น้องโชคอัพโชคอัพนี่ครับโชคเขา โอ้โห